นวัตกรรมการขออนุญาตก่อสร้างดัดแปลงรื้อถอนอาคารภายใน 5 วัน สภาพการปฏิบัติงานเดิมก่อนการปรับปรุงการบริการ การขออนุญาตก่อสร้างอาคาร จากเดิม 45 วัน ปรับลดเป็น 30 วันต่อราย ในการขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ยังเป็นการตรวจสอบเอกสาร พื้นที่ก่อสร้าง และพิจารณาออกใบอนุญาตตามลำดับ คือ ต้องตรวจพิจารณาให้เสร็จทีละขั้นตอนก่อน ถึงจะส่งไปตรวจสอบพิจารณายังขั้นตอนต่อไปได้ ขั้นตอนตรวจสอบเอกสาร พื้นที่ก่อสร้าง ต้องปฏิบัติหน้าที่ภายในระยะเวลา 15 วัน ขั้นตอนพิจารณาออกใบอนุญาต ต้องปฏิบัติหน้าที่ภายในระยะเวลา 15 วัน สภาพการปฏิบัติงาน หลังการปรับปรุงการบริการ การขออนุญาตก่อสร้างอาคาร จากเดิม 30 วัน ปรับลดเป็น 5 วันต่อราย เทศบาลนครสงขลาได้ทำการพัฒนาระบบการขออนุญาตก่อสร้างในรูปแบบ Globalization Service คือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด สามารถตรวจสอบเอกสาร พื้นที่ก่อสร้าง และพิจารณาออกใบอนุญาตได้พร้อมกันทั้งหมดบนระบบอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน โรงแรม ที่พัก หรือร้านอาหาร ประชาชนสามารถตรวจสอบสถานะของการขออนุญาตก่อสร้างอาคารได้ตลอดเวลา ทั้งยังสามารถพิมพ์สำเนาใบอนุญาตได้ทันที เมื่อมีการพิจารณาออกใบอนุญาตจากทางเทศบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ Server Link ต้องปฏิบัติหน้าที่ภายในระยะเวลา 1 วัน โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดพร้อมทั้งลงเลขรับ 2. นำเอกสารทั้งหมดมาทำการสแกนเพื่อจัดส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ ในขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 5 นาที ตัวอย่างเช่น คำขออนุญาตแบบขอ1 สำเนาบัตรประชาชน เอกสารรายการประกอบแบบแปลนขนาดไม่เกิน A3 เป็นต้น 3. เจ้าหน้าที่เข้าสู่ระบบเพื่อทำการขออนุญาตก่อสร้างในรูปแบบดิจิทัล 4. ขั้นตอนตำแหน่งที่ขออนุญาตจากฐานข้อมูล GIS เพื่อทำการสร้างแผนที่สำหรับบอกตำแหน่งและแผนที่นำทาง จากนั้นให้บันทึกภาพแผนที่ทั้งสองเพื่อจัดส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ 5. เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนพิจารณาออกใบอนุญาต ให้เจ้าหน้าที่ส่งข้อความสั้น SMS เพื่อแจ้งประชาชนต่อไป ขั้นตอนตรวจสอบเอกสารพื้นที่ก่อสร้าง ต้องปฏิบัติหน้าที่ภายในระยะเวลา 2 วัน โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เจ้าหน้าที่เขตตรวจสอบกั้นแนว สามารถใช้แผนที่นำทางในการเดินทางไปตรวจสอบกั้นแนวยังสถานที่จริง 2. เจ้าหน้าที่ผังเมืองตรวจสอบ สามารถใช้แผนที่ GIS ในการตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดิน และเส้นทางคมนาคมตามกฎหมายผังเมือง 3. สถาปนิกและวิศวกร สามารถตรวจแบบขออนุญาตก่อสร้างอาคารในรูปแบบดิจิทัลได้ ทั้งยังสามารถวัดระยะได้ โดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดสเกลอีกต่อไป 4. เปลี่ยนสถานะในส่วนของตำแหน่งหน้าที่ที่รับผิดชอบ ขั้นตอนพิจารณาออกใบอนุญาตต้องปฏิบัติหน้าที่ภายในระยะเวลา 2 วัน แนวทางและวิธีการในการพัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชน สำหรับประชาชนที่ไม่สามารถว่าจ้างบริษัทเอกชนในการออกแบบอาคารได้ ทางเทศบาลนครสงขลาจะจัดทำแบบมาตรฐานของการขออนุญาตก่อสร้างอาคารในรูปแบบดิจิทัลมาให้บริการ โดยประชาชนสามารถขออนุญาตก่อสร้างอาคารได้จากที่บ้านผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต สำหรับประชาชนที่สนใจในการยื่นขออนุญาตก่อสร้างด้วยตนเอง สามารถมาขอเข้าฝึกอบรม และรับชื่อสำหรับเข้าระบบจากทางเทศบาลนครสงขลาได้